สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์วันที่ สิบสาม มิถุนายน หกสิบเจ็ด ครับ คลิปนี้จะมาโค้งสุดท้ายครับพี่น้องเนาะโค้งสรุปโค้งสุดท้ายเซียนเขาใหญ่ครับผมครับ หลักร้อยเพิ่นเดินดีมาประมาณสามงวดครับผม แต่ว่าหลุดไปครับพี่น้องเนาะงวดที่ผ่านมาหลุดไปครับผม ครับมาตามต่อให้พี่น้อง เอฟ ซี เช่นเคยครับผม ครับเผลอบ่ได้คือกันเด้อครับผมเลขของเพิ่นอันนี้คือ เป็น ชุดที่ปล่อยอ่าก้อนหน้านี้ครับพี่น้องเนาะครับผมเพิ่นวางตัวเลขไว้ ร้อยสิบหน่วยนี่แหละครับผม ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงจังใดบ่ครับผมเพราะว่าจะเป็นเลขบน หรือเลขล่างครับพี่น้องเนาะครับ เซียนเขาใหญ่ครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขครับผมชุดสรุป กับเซียนเขาใหญ่เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณ เซียนเขาใหญ่เด้อครับผม เช่นเคยครับพี่น้องฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับ เก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังตัวเลขกันเลยครับ อาจารย์ครับ
ครับผม
เก่ามาเชียร์สวัสดีอาจารย์เซียนเขาใหญ่ครับผม
ครับ ครับผมสวัสดีครับก้าวมาเชียร์และมาเชียร์หรือพัน
ครับ
เอฟ ซี ครับผม
โค้งสุดท้ายครับผม
ครับครับลืมไปเลยนะว่าจะไม่ได้ส่งโค้งสุดท้ายเนาะ
ครับ
อืมโค้งยืนยันใส่ในเขียนไว้ใส่น้องเมื่อกี้
ครับ
ตดแซมไปอยู่ หลักร้อยกำลังว่าจะทบทวนหลักร้อย
ร้อยสิบหน่วยครับผม
อืมอืม อืมเอาเอาหลักร้อยเอาหลักร้อยมีการมีการแก้ไขตัวเลขนะ
ครับผม
อืมอืมเรื่องงวดนั้นก็ยังไม่ได้บอกให้เล่นวิ่งในกลางเลยเนาะ
เลขล่างนี้ยังบ่ได้วิ่งครับ
อืม ครับลืมไปวันนั้น เดี๋ยวจะแก้ไขตัวเลขไปในตัวเลย
ครับ
ครับเอาหลักร้อยครับหลักร้อย เอาวิ่งก่อนเนาะ
ครับผม ครับผม
อืมเลขวิ่งบนก็เป็นเป็นหนึ่งกับห้านะ วิ่งบน
วิ่งบนหนึ่งกับห้า
ครับ ครับผมหลักร้อยแก้ไขเป็นศูนย์สี่ หนึ่งมันไม่มาหลักร้อยดูสูตรละ
ศูนย์กับสี่
ครับผม หลักสิบเหลือสองตัวหนึ่งกับเก้า
หนึ่งกับเก้า
หลักหน่วยเป็นห้ากับเจ็ดครับเมื่อนี้มันได้เลขคี่กับเลขคี่เลยทั้งสองหลักเลย
ห้ากับเจ็ดครับผม
ครับผมมันเป็นเลขคี่หมดเลย ชุดสองตัวมีหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด
หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด
แล้วก็เก้าห้าเก้าเจ็ดครับ
เก้าห้าเก้าเจ็ด
ชุดสามตัวมีศูนย์หนึ่งห้าศูนย์เก้าห้า
ศูนย์หนึ่งห้า ศูนย์เก้าห้า
แล้วก็สี่หนึ่งห้าสี่เก้าห้า
สี่หนึ่งห้าสี่เก้าห้า
ครับผม
ครับ
ดับสิบหน่วยสองกับสามนะวันนี้อืม
ดับสิบหน่วยครับผม
ครับผมน่าจะเอาอยู่นะวันที่แล้วมันไม่อยู่
ครับ
อืม
ซ่อมเบิ่งไว้ก็ได้ครับพี่น้องสองกับสาม
อืมใช่ดูไว้ก่อนก็ได้
ครับ
อ่าเลขวิ่งล่าง วิ่งล่างให้วิ่งศูนย์กับสองครับผม
วิ่งล่างศูนย์กับสองครับ
ครับผม หลักสิบล่าง ศูนย์กับสอง
สิบล่างศูนย์กับสอง
หลักหน่วยล่าง ห้าเจ็ดเก้า
ห้าเจ็ดเก้า
ครับผม จับคู่สองตัวมีศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์เก้า
ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์เก้า
แล้วก็สองห้าสองเจ็ดสองเก้า
สองห้าสองเจ็ดสองเก้า ครับ
วงไปที่ศูนย์ห้ากับศูนย์เจ็ดนะครับผม
ศูนย์ห้ากับศูนย์เจ็ดครับ
ครับ
โค้งสุดท้าย
มันน่าจะโอเคอยู่
ครับผม
ครับผมครับอืม
ครับ วิ่ง
ก็
วิ่งบนตอนแรกให้เก้ากับเจ็ดนี่เป็น
อืมครับ
หนึ่งกับห้าเนาะครับผม
ครับผมหนึ่งกับห้าดูแล้วมันน่าจะติด ติดดับหรือว่าเก้าหรือมันยังไงเอามาไว้หลักสิบนะ
ครับ
อืม เอาวิ่งหนึ่งกับห้าครับผมประมาณนี้
ครับผมเอา
อืม
ครับ นี่ก็เป็นโค้งสุดท้ายครับ
เอาไป
ชอบส่วนตัวนี่ตัวใดนะครับบนนี่
ครับผม อ๋อวนวงไปตัวนั้นแหละเก้ามาเชียร์
ครับ
ขี้กับขี้นั่นแหละศูนย์หนึ่งห้ากับสี่หนึ่งห้านั่นแหละ
ศูนย์หนึ่งห้า
แล้วก็สี่หนึ่งห้านะ
สี่หนึ่งห้า
ครับผมแล้วก็เก้าห้านี่นะครับผมที่ เก่งไว้
ครับ
อืม
โอเค
มั่นใจว่าห้ามันมาลักหน่วยนะงวดเนี่ย
ครับผม
อืม น่าจะโอเคอยู่
เอาขอให้มากครับผม
ครับผม
ห้าหลักหน่วย ครับ
ห้าหลักหน่วยเพราะว่ามันเป็นมันมันระบุเลขคี่ไว้มันไม่น่ามีปัญหามันเข้าอยู่
เขามาเชียร์กะ ฮะ ครับผม
อืม
ระบุเลขคี่
ใช่หลักหน่วยล่างผมก็ระบุเป็นเลขคี่นะ
ครับห้ากับเจ็ด
อืมห้าเจ็ดเก้าติดไว้นะ
ครับ
เออแต่สี่มันจับชุดมาแล้วมันไม่โดนไงมันเลยเหลือศูนย์กับสองหลักสิบ
ครับ
ครับ มั่นใจศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดนี่แหละอยู่ประมาณนี้แหละมันก็ถ้าเลยไปก็คงเป็นศูนย์เก้าอ่ะ
ครับผม
ครับผม
เอาก็มาเชียร์กับสิรบกวนอาจารย์ซ้ำนี่เด้อครับผม
ครับผม
ครับ ขอบพระคุณครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอาครับพี่น้องครับผม บนเพิ่นสิมีการเปลี่ยนแปลงเลขวิ่งครับผม ครับ เป็นโค้งสุดท้ายก็จะเป็นวิ่งบนหนึ่งกับห้าได้ครับผมหนึ่งกับห้า หลักร้อยเป็นศูนย์กับสี่ครับผม หลักสิบเป็นหนึ่งกับเก้า หลักหน่วยเป็นห้ากับเจ็ดครับพี่น้อง ประกบคู่มาหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า เก้าห้าเก้าเจ็ดครับผม กันเน้นไปที่หนึ่งห้ากับเก้าห้าครับพี่น้อง ครับชุดสามตัวศูนย์หนึ่งห้าศูนย์เก้าห้า สี่หนึ่งห้า สี่เก้าห้าครับผมครับ แล้วก็มาที่เลขล่างแล้วครับพี่น้องเลขล่าง ครับ แต่ว่าเพิ่นมีเลขดับอยู่ครับพี่น้องเนาะเอาไปซ่อมเมืองก็ได้รับ สิบหน่วยสองกับสามครับ ส่วนเลขล่างก็จะเป็นศูนย์กับสองนะครับผมเลขวิ่ง หลักสิบก็คือศูนย์กับสองนี่แหละครับผม ส่วนหลักหน่วยห้าเจ็ดเก้า ประกบคู่มีศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์เก้า สองห้าสองเจ็ดสองเก้าเน้นไปที่ ศูนย์ห้าและศูนย์เจ็ดครับ เอาพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยครับพี่น้องเนาะเซียนเขาใหญ่ครับ ท้ายคลิปนี้ก็มาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้องพี่โชคดี ถูกหวยรวยเงินไปน้ำกันเด้อครับพี่น้อง สิบหก มิถุนายน หกสิบเจ็ด สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ